ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับอยู่กับผมเอ็มคนนั้นเองแล้วนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมลูกรักอย่าง Anime Universe Simulator กันอีกแล้วนะเออ เย่ซึ่งคลิปในวันนี้นะก็จะเป็นการมาดูอัปเดตเนาะว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะเออซึ่งอัปเดตเนี้ยมันก็เป็นอัปเดตที่สี่แล้วเนาะเออเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่าน patch เลยแล้วกันเนาะไป ซึ่งเรื่องที่มันอัพเข้ามาเนาะก็คือเรื่อง My Hero Academia นะเออนั่นแหละนะเออ เออนั่นแหละนะแล้วก็เพิ่มตัวละครมาสิบเจ็ดตัวเออแล้วก็มีที่ขี่ใหม่คือ Alter Ego Mount นะคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเออแล้วก็ Level Cap ของตัวละครเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเออและอันนี้ก็บอกว่า Season Part หนึ่งจะจบในอีกหนึ่งอาทิตย์ก็คืออันนี้นี่เองเนี่ยเออซึ่งกูยังทำไม่ครบเลยกูยังไม่ได้ไอ้มังกรไฟนี่มาเลยนะเออนั่นแหละนะก็เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะเออ แล้วก็ มี New Pro Hero Crystal ก็คือ Robux นะเออตัวละครตู้เป็น Robux เนาะแล้วก็ Auto Fill Animal in Setting เออเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังเนาะแล้วก็ Crystal Next to Final Boss ก็คือจะเพิ่มตู้สุ่มอันเนี้ยไว้ตรงบอสท้ายนะเออเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะแล้วก็ Disable Retreat Setting ก็คือระบบที่กดมอนซ้ำมานะเออแล้วมันจะดึงออกอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะเออแล้วก็ ดี พี เอส และ Robux Leaderboard อันนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะส่วนอันนี้บวกสาม Luck Event นะเออซึ่งวันที่เราอัดคลิปเนี้ยมันคือวันที่เก้านะซึ่งมันได้เอาอีเวนต์นั้นออกไปแล้วนะเพราะว่าอีเวนต์มันมีแค่วันที่หกถึงแปดเนาะเออก็มานี้นะสำหรับ patch เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูทีละอันแล้วกันเนาะเออ ก็ก่อนอื่นนะเราก็ต้องเริ่มจากการที่มาดูตัวละครเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะซึ่งในตัวละคร ในตู้ธรรมดาเนี่ยก็จะมีเจ้าเดกุนะแล้วก็มีเจ้าอิดะเชนยะนะเออไอแว่นเนี่ยนะแล้วก็น้องกบเนาะชื่อว่าอาซุซุยุเนาะเอออุรารากะนะบาคุโกแล้วก็โทโรกินะซึ่งไอสองตัวเนี้ยเราไม่ค่อยมั่นใจเรื่องชื่อเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเกมไหนเขาทำกันนะเนาะเออโอเคส่วนตู้ Robux เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นตัวละครอะไรกันบ้างเนาะเพราะว่าเราไม่เคยดู My Hero Academia นะแต่ ไอตัวกลางเนี้ยทรงผมคุ้นๆอยู่นึกหน้าออกแต่ว่ากูไม่รู้ชื่อมันนะนะเออ ก็ตัวในตู้ประมาณนี้นะแล้วก็ตัวรับของโลกนี้ก็เป็น All Might เนาะเออเดี๋ยวเราลองไปดูพวกโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์ไอตัวในตู้นี้กันบ้างแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะเออ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าเดกุจะเป็นประมาณนี้เนาะ ร่างธรรมดาเนี่ยน่าจะเป็นชุดตอนที่อยู่ในโรงเรียน ยู เอ ปะไม่ค่อยแน่ใจนะตอนฝึกอยู่มั้งนะเออส่วนร่าง shiny เนี่ยน่าจะเป็นร่างตอนออกปฏิบัติการหรือว่าออกรบจริงเนาะชุดในเครื่องแบบอะไรของมันก็ไม่รู้ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะว่ากูไม่เคยดู Hero Academia นะเออเดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าเดกุกันหน่อยละกันเนาะเออก็โอเคเนาะเจ้าเดกุตีสี่ฮิตนะเออปึ๊บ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  อ๋อ ก็จะเป็นการกระโดดถอยหลังแล้วก็ต่อยออกมา ทำไมมันเป็นเหมือนหมัดไฟเลยวะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดูใหม่นะ ปั๊บปั๊บ เนี่ยมัน <laughs> เหมือนเป็นหมัดไฟพุ่งออกมาเลยอะ เออ ปั๊บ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  กระโดดถอยหลัง แล้วก็ตึง ตึง ก็ particle ถือว่าทำออกมาได้สวยดีนะ ส่วนเรื่องแอนิเมชันก็ยังแบบธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าเดกุเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าอิดะเทนยะหรือไอแว่นกันต่อเลยกันเนาะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าอิดะเทนยะนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ร่างธรรมดาเนี่ยเป็นชุดนักเรียนแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ดูก็รู้นะว่าเป็นชุดนักเรียนนะ แต่มันชุดไม่เหมือนเจ้าเดกุเนาะ เออ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ร่าง shiny เนี่ยก็เป็นร่างน่าจะเป็นชุดตอนแบบว่าเครื่องแบบมันนะนะ เออ กูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกไอ้ชุดอย่างเงี้ยว่าอะไร ชุด ชุดออกปฏิบัติการเหรอ เออ อะไรประมาณนั้นนะนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าอีดะกันเลยแล้วกันเนาะ ก็คือเจ้าอีดะเนี่ยจะตีประมาณสามฮิตเนาะ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้จะมีอัตลักษณ์เป็นแบบความเร็วปะ เหมือนเคยเห็นว่าตัวมันวิ่งค่อนข้างที่จะเร็วมั้ง ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เออ ก็จะเป็นการแบบเตะรัวๆนะ พอแบบว่าตีครบสามฮิตเนาะ ปุ๊บ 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 ตึกตัก ตึกตัก ตึกตึกตึกตัก เออ ประมาณนี้ ท่าเท่ดีนะ เหมือนกังฟูเลย ตึกตัก ตึกตึกตัก ตึกตัก เออ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าอีดะนะ เดี๋ยวเราไปดูน้องกบ กันต่อเลยแล้วเนาะ ก็โอเคนะ โมเดลประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าน้องกบอย่างซูยุเนาะ ก็โมเดลถือว่าเท่ดีนะ ส่วนร่างธรรมดาเนี่ยก็เป็นชุดนักเรียนเหมือนไอ้เจ้าอีดะเนาะ ส่วนร่าง shiny เนี่ยก็เป็นชุด เออ คือก็ไม่รู้นะว่ามันคือชุดอะไรนะ ก็คือชุด ชุดกบเลยมั้ง <laughs> ก็เนี่ยแหละชุดออกปฏิบัติการนะ คือโมเดลน้องกบนี่เท่อยู่นะ คือให้คะแนนไปเรื่องแว่นเลย คือแว่นทำให้น้องกบดูเท่นะ เออ ก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าน้องกบกันหน่อยละกันเนาะ เออ ก็น้องกบเนาะตีประมาณสี่ฮิตนะ เออ ไหนดูท่าสิ ปึ๊บ ก้ม อ๋อ <laughs> เฮ้ยเท่นะ ก็คือน้องกบจะใช้เป็นลิ้นเอามาตีมอนเนาะ ก็อย่างว่านะมันเป็นกบอะเนาะ เออ แต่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 เอ้ยโคตรเท่อะ <laughs> ก็คือกูก็ไม่เคยดูนะ กูก็ไม่รู้ว่าในเรื่องมันใช้ ท่าอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะ เออ อีกทีนึง <laughs> เออ ก็เท่ดีนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าซูยุเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอุรารากะกันต่อเลยกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าอุรารากะโมเดลก็ประมาณนี้เนาะ ร่างธรรมดาก็คือเป็นชุดนักเรียนคล้ายๆกับอีดะกับเจ้าซูยุยเนาะ เอ้ยซูยุ เออซูยุ ส่วนร่าง shiny เนี่ยก็เป็นชุด อ่า ออกปฏิบัติการเนาะ คือชุดเนี้ยเห็นบ่อยอยู่หลายเกมทำเยอะนะ ก็คือเอาง่ายๆคือตัวละครเนี้ยกูรู้จักอะ เออ อุรารากะเนี่ยคือกูรู้จักแล้วกูเห็นบ่อยอะ เออ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าอุรารากะกันหน่อยละกันเนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับเจ้าอุรารากะเนาะ ก็จะตีประมาณห้าฮิตนะ เออ ตีค่อนข้างนานเนาะ ไหนดู skill สิ อ๋อ skill ก็เหมือนเป็นการกระโดดขึ้นไปข้างบนเนาะ แล้วก็เหมือนเฟี้ยงหินลงมานะ ท่าคล้ายๆทัตสึมากิอยู่นะ เออ โดดขึ้นไป ปึ้ง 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 เออ เท่ดีนะ เป็นการเฟี้ยงหินอุกกาบาตลงมาเนาะ แล้วใครมาวิ่งตัดหน้าเนี่ย เออ ก็ได้แหละนะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าอุรารากะนะ เออ ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าบาคุโกกันต่อเลยแล้วกันนะ เออ ก็เราไม่ค่อยเข้าใจชุดของบาคุโกเท่าไหร่นะ ว่าชุดร่าง shiny กับชุดร่างธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ คือมองเผินๆก็มันก็คือชุดเดียวกันอะถ้ามองเผินๆแบบไม่เจาะลึกนะ มันก็คือแบบชุดมันคล้ายกันมากเลยอะเออ กูก็ไม่เข้าใจนะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ เออ หรือว่าแค่แขนเสื้อกับชุดมันดูเข้มขึ้นวะ เออ นั่นแหละประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าบาคุโกกันเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าบาคุโกเนาะ มันก็ตีอยู่ที่ประมาณสี่ฮิตนะ เออ ส่วนท่าการโจมตีก็เหมือนจะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ยิงระเบิดลงมานะ เออ ก็ ก็เท่อยู่นะ แต่ว่าอุรารากะเท่กว่าเยอะเลยอะเออ อีกทีดิ กระโดดขึ้นไป ยิงระเบิดลงมา ปึ้งปึ้ง เออ ก็ดีนะ แต่ว่าอุรารากะดูเท่กว่า เออ ก็ประมาณนี้นะนะสำหรับเจ้าบาคุโกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าโทโดโรกิกันต่อแล้วกันเนาะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเจ้าโทโดโรกิเนาะเราไม่มีร่าง shiny นะ เพราะว่างวดนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สุ่ม mythic shiny ไม่ออกนะ ก็เลยมีแค่ร่างธรรมดาให้ดูเนาะ ก็สำหรับโทโดโรกิเนี่ยร่างธรรมดาก็ถือว่าดูเท่แล้วนะ เออ ไอ้น้ำแข็งเกาะแขนเนี่ย คือแค่นี้ก็เท่แล้วปะเออ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเจ้าเอฟเฟกต์ของเจ้าโทโดโรกิกันเลยแล้วกันเนาะ เออ ก็โอเคนะโทโดโรกิตีอยู่ที่ประมาณห้าฮิตนะ พอๆกับอุรารากะเลยเนาะไหนดูท่าสิ ปึ๊บ เสกน้ำแข็ง ต่อย เออ ก็คือเป็นการแบบว่าเอามือทุ่มลงพื้นแล้วก็จะมีแบบเป็น เขาน้ำแข็งโผล่ขึ้นมานะ เออ แล้วก็แบบต่อยอีกหมัดนึงเป็นหมัดไฟเนาะ เออ ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนั่นแหละ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโทโดโรกิแล้วก็ตัวละครทุกตัวที่อยู่ในตู้ธรรมดานะ เออ อย่าเพิ่งถามเรื่อง เอ่อ secret อะไรกูยังสุ่มไม่ได้เลย เออ นั่นแหละ ก็โอเคนะ จบกันกับตัวละครเนาะ ต่อไปก็เป็นเรื่อง level cap นะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ level cap ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เขาเรียกว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะ เออ นี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเนาะ เออ ก็โอเคนะ เรื่องต่อไปก็เป็น Alter Ego Mount เนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบว่าพอเราทำ quest ของเจ้าอาจารย์ไอซวัตเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้ที่ขี่มาเป็นเดกุเนาะ ก็คือเราไม่แน่ใจนะว่าเดกุร่างนี้คือร่างอะไรนะ แต่ว่าเราเคยรีวิวตัวนี้ไปใน All Star แล้วเนาะ เออ ที่เป็นตัวใน Star Pass อะแต่เราไม่รู้ว่า ร่างเนี้ยมันเรียกว่าร่างอะไรนะ เออ เดกุอะน่าจะเป็นร่าง final ของเดกุแล้วมั้ง เออ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Auto Fill Animal Setting นะ ก็จะเป็นระบบที่ให้เราทำการ fill ได้หรือว่าเพิ่ม up level ของตัวละครได้แบบที่เราไม่ต้องกดเองนะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง Auto Fill เนี่ยเรากดที่ตั้งค่านะ แล้วเราก็นี่มันจะอยู่ใต้คำว่า Auto Sell เนาะ ก็กดมาเลยนะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราเลือกตัวละครที่เราจะทำการฟิลซึ่งเราก็ได้เลือกเจ้ายูมีไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าระดับตัวละครที่เราจะให้ฟิลนะ ซึ่งส่วนตัวแนะนำให้กดทุกอันไปเลยนะ ยกเว้น Mythic Shiny นะ เออ เก็บไว้ แล้วก็เจ้า Secret นะ หรือว่าใครจะเปิด Mythic ธรรมดาไว้ก็ได้เนาะ เออ พอเปิดอย่างนี้ปุ๊บ พอเราเปิดตู้ใช่ป่ะ อ่า มันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นป่ะ auto fill เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นระบบหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆเลยนะ เออทำให้เกมนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ เออ ก็โอเคนะ ต่อไปก็เป็นเรื่อง Crystal Next to the Final Boss นะ เออ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือจะมีตู้ตู้สุ่มธรรมดาเนี่ย เออ อยู่ใกล้ๆกับบอสนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเห็นไหมตังที่กูมีหนึ่ง trillion น่ะ ก็คืออัปเดตนี้ทำให้กูรวยได้ขนาดนี้ก็คือเงินเฟ้อนะ เออ นั่นแหละนะ คือจะเห็นได้จาก patch ที่แล้วนะ เรามีตังแค่ประมาณเท่าไหร่นะสี่สิบห้าสิบ billion มั้งจำไม่ได้ละพอ patch นี้เข้ามาอัพตู้ใกล้บอสปุ๊บ นี่ตังแบบเฟ้อจะจัดเลยนะ ซึ่งเป็นระบบที่ดีนะ คืออัปเดตเนี้ย ถ้าเราไม่โฟกัสเรื่องตัวละครนะ เอาแค่ระบบ auto fill กับบอสใกล้ตู้เนี่ย คือ win แบบแบบอ่า auto win เลยอ่ะ เออนะ เออ นั่นแหละนะ ส่วนเรื่องต่อไปเนาะก็เป็นเรื่อง Disable Retreat Setting นะ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ใต้คำว่า Send all animal ใช่ป่ะ เดี๋ยวเรา test ให้ดูแล้วกัน อ่ะอย่างยูมีก็ได้ เห็นว่าเนี่ยมันจะมีคำว่า attack ใช่ป่ะ พอเรากด attack ของบอสปุ๊บ มันเห็นว่ามันจะมีคำว่า free ใช่ป่ะ เออ ก็คือกดอีกครั้งก็จะย้อนกลับมาใช่ไหมซึ่งมันเป็นปัญหาค่อนข้างยากเนาะสำหรับคนที่จะ auto farm ใช่ป่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยกูจะใช้เป็น auto click ในการกดกดที่บอสหรือว่ามอนในการฟาร์มตังค์ใช่ป่ะ คือเราก็ต้องมานั่งคำนวณใช่ป่ะว่ามันจะกดกี่วิกี่วิมอนถึงจะตายใช่ป่ะ แต่คราวนี้ไม่ต้องเว้ย คือระบบ Disability ก็คือเปิดไปใช่ป่ะ พอเราคลิกมอนปุ๊บ นี่ผมก็จะหายไปเลยเว้ย คือก็จะไม่มีให้กดซ้ำจนกว่ามอนจะตายนะ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่า auto click เท่าไหร่ กี่วิกี่วิถึงมอนจะตายนะ เออ อันนี้คือก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีในการฟาร์มตังค์นะ เออ ส่วนตัว craft ที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็จะเป็นเจ้าเดกุนะ ใช้เดกุธรรมดาเนาะ แล้วก็ใช้มิโดริยะนะ เออ เนี่ยเห็นได้ชัดว่าใช้นี้ไม่มีสักตัวเลย ซึ่ง craft ได้เป็นเดกุร่างวิลวิจิเลนเตเดกุเนาะ เออ ร่างชนิดก็เป็นร่างคล้ายๆกับที่ขี่เนาะ เดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้ นี่ตัว craft ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนร่าง shiny ก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันคลิปหน้านะสำหรับเจ้าตัว craft กับ secret นะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปอัปเดตสี่เนาะ ส่วนตัวให้ win นะ เรื่องระบบเนาะ เออ ก็ประมาณนี้กับคลิปในวันนี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะ ไปละ bye.